ครับผมณวันนี้เช้าวันที่ 2 สิงหาคม พศ 2563 นะครับ บริเวณวัดบ้านอายนะครับจุดที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ คือบ่อตรงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำขังเต็มหมดเลยนะครับ ในพื้นที่ของวัดอายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูว่า น้ำจะ ไหลลงที่บ่อเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานจะขังนานไหมนะครับ นี่ครับบริเวณวัดอายครับ เนี่ยอาจารย์มี่ครับเกษตรต้องทำนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยครับเกษตรอำเภอครับ เกษตรตำบลอาย นี่ครับ นี่ครับ ตกมาแป๊บเดียวเองเนี่ยหลวงพ่อครับหลวงพ่อโอ้ เนี่ยต้องลำบากหลวงพ่อหน่อย <laughs> เดี๋ยวทำธนาคารน้ำใต้ดินให้เต็มพื้นที่นะครับ ครับ เนี่ยครับ ครับ อันนี้บริเวณหน้าวัดนะครับ ตรงนี้อีกบ่อหนึ่งนะฮะตรงนี้ <laughs> อาจจะทำจุดสูงไปนิดนึงฮะต้องหาที่ เอาน้ำลงนะครับ จุดตรงนี้อยู่สูงไปนิดนึงฮะเดี๋ยวต้องหาวิธีเอาน้ำออก นะครับ บริเวณนี้จะ เต็มพื้นที่หน่อยครับ นี่ฮะ จุดนี้น่าจะทำอีกสักหนึ่งจุดนะครับ บ้านอายหมู่ที่ 5โอ้ ดูครับไหลลงมาตรงนี้หมดเลยนะครับ ของพื้นที่ บ้านตาทรงนะครับ จุดตรงนี้ โอ้นะครับ ตรงนี้อีกสักหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด นะครับ คงต้องแจ้งท่านผู้ใหญ่บ้านละนะฮะ ท่านสมต.ร่วมมือกันนะครับทำจุดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ